เพชรยโสหมวดรันสารคามนะครับในขณะที่คู่เปิดหัวรายการวันนี้นะครับเป็นมวยชิงแชมเปี้ยนหมาแดงของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท 122 ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้งน้ำเงินเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพร้อมแล้วไปเลยครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็คือคุณธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ
บนเวทีครับคุณโรมเจจนะเสนนะครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการขายตัวแทนของปอเคมีเทคเป็นผู้มอบอะไรเป็นกำลังใจของนักมวยคู่นี้ โครงการแก้จนแบบถาวรโดยพวกเต็งกรุ๊ปครับผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตกรดซิลิคอนแต่เพียงผู้เดียวมีสวัสดิการนักมวยที่น็อกคู่ต่อสู้เร็วที่สุดในการแข่งขัน 5,000 บาทนะครับขอบคุณฮะวินัยวีรผู้ชงครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมานะครับมอบไปอันตรสินยาสาโรคกระเพาะอาหารมีสวัสดิการนักมวยชกและเกิดบาดแผลแตกไม่ว่าถูกอาวุธหรืออุบัติเหตุเพื่อไปรักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยถือเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้แอนเดอร์ซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางน็อกแอนเดอร์ซินมอบให้ 30,000 บาทครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าวัดบ้านไร่ขอเชิญชวนลูกศิษย์ทั่วประเทศนะครับ ร่วมสนับสนุนโครงการก่อสร้างคลองชลประทานผันน้ำจากเขื่อนลำขันฉูนะครับจังหวัดชัยนาทสู่วัดบ้านไร่เพื่อใช้เป็นน้ำ เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคตลอดจนด้านการเกษตรด้วยการบริจาคบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณรุ่นมหามงคลซึ่งหลวงพ่อคูณเป็นประธานจัดสร้างบริจาคบูชาได้ที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงศรีทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็โมโกสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างครับก่อสร้างครั้งใดคือที่โมโกสุดยอด ยาสมุนไพรจริงเกล็กคูครับเปลี่ยนกล่องใหม่บำรุงร่างกายของอาจารย์ธนพรตาทิพย์ 089-510-3666 บริษัทสามิตรออโต้พาร์ทเป็นผู้นำด้านแบบรถยนต์และอุปกรณ์การเกษตรคุณภาพเยี่ยมยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงประวัติคู่มวยเชิญครับ
เอาละครับมาดูประวัติคร่าวๆของมวยคู่แรกศึกจ้าวมวยไทย วันนี้นะครับฝ่ายแดงโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้งนะครับชื่อจริงว่าโชคชัยซิลประโคนครับมวยจากอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์22 ปีครับ ครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนบางพลีน้อย96ปีนังครับ แล้วก็มีคุณพุทธชงจูเอี่ยมนะครับแล้วก็คุณวิเชษจูเอี่ยมเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะมีหารศึกพิษณุราชันเป็นผู้ฝึกสอนครับ เพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่า ชัยมงคลสิริธานาเบ้นะครับสรวิทย์บำรุงไร่ เกิดที่หนองหงส์บุรีรัมย์ครับ23 ปีครับครั้งสุดท้ายชนะคะแนนคมเกียรติทอมโนธรรมรักษา มีณัฐเดชนะครับณัฐเดชหรือว่าน้องโบ๊ทครับ วชิระวัฒรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีศรีคุณราชวัฒน์แล้วก็30,000พรทวีครับเป็นผู้ฝึกสอนนั่นประวัติคร่าวๆครับของคู่แรกวันนี้อาจารย์
ครับแล้วก็ นี่เป็นการชิงแชมเปี้ยนของเวทีมวยสยามน้อยแล้วก็ถือเป็นการชิงแชมเปี้ยนหมาแดงนะครับที่เขาสลับใหม่นะครับมีการชิงแชมเปี้ยนที่ไรนี่หมาแดงจะเข้ามาช่วยสนับสนุน เขาบอกว่านักมวยแชมเปี้ยนหมาแดงของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่สามารถทำคู่ต่อสู้จนได้รับแผลแตกนับน็อกแล้วก็เป็นฝ่ายชนะนั้นก็จะได้รับรางวัลพิเศษ 10,000 บาทนะ นอกเหนือจากแอนตาซินที่จะให้นะครับ เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับอะไรพวกนี้มีรางวัลเยอะครับจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาท
ก็เป็นการส่งเสริมนะครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะมวยไทยอนุรักษ์แม่ไม้มวยไทยไว้ด้วยครับ
ครับ
คู่นี้ที่ผ่านมาเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับอาจารย์เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทางด้านของเพชรแท้นะครับ
ครับ
เพชรแท้เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปวันนี้มาเจอกันใหม่โดยมีเข็มขัดแชมเปี้ยน รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ122 ปอนด์ครับศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันน้ำเงินครับ
ครับ
ทางด้านเพชรแท้นี่มาซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ในสังกัดของเสี่ยเนาแหละครับแต่ว่าเป็นลูกชายนะครับลูกชายของศรีคูณนาราชวัฒน์อดีตนักมวยไทยชื่อดังครับ นั่นแหละครับคุณพ่อยืนอยู่ด้านล่าง แต่ว่าที่ขอบเวทีครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับหรือว่าน้องโบ๊ท นายใหญ่ของแคมป์นะครับหรือว่าเจ้าสำนักเพชรยินดีอะคาเดมี่คนรุ่นใหม่เลยครับ
ครับ ก็ตอนนี้เข้ามาทำอย่างจริงจังหมดยกครับ เรามามอบรางวัลพิเศษให้กับนักมวยที่จะชกกันในคู่ต่อไปครับลูกนิมิตสิงห์คลอง4ฝ่ายแดงนะครับจะพบกับสองคมศักดิ์หอมศิลป์ก็มียาดองเหล้าตราเก้าเหรียญซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงมอบให้ก่อนครับเป็นกำลังใจโช้คอัพมาตรฐานพารากอนโช้คอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำโดยคุณปัณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์เชื่อมนานทนอึดต้องเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์โรเวลจากบริษัทซอยฮะอินเตอร์กรุ๊ป 029680252 โครงการแก้จนแบบถาวรโดยบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับ สมุนไพรจีนจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังเป็นยาบำรุงร่างกายโทร 026882324 ท่อตราช้างผู้เชี่ยวชาญระบบท่อจากเครือ SCG CT CT ตัดเร็วทันใจทุกบ้านปลอดภัยช่างยกให้เป็นอันดับหนึ่งต้อง CT และสุดท้ายในช่วงนี้แป้งขนมจีนพสชคุณภาพเยี่ยมผลิตได้เส้นเยอะนะครับสั่งซื้อได้ที่ 029032225 เชิญบนเวทีครับ
ดอกสว่านคมทนเร็วต้องดอกสว่านไทเทเนียมเบิกนะครับบริษัทวิษณุราชันจัดจำหน่าย 028688058 หลังคาเหล็กสตาร์เทคตราดาวก็ไม่โกงความหนาหลังคาตราดาวเป็นเจ้าแรกที่รับ ISO และมอก.
044528509 และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ OMG ครับโอ My God สุดยอดอาหารเสริมสำหรับผู้ชายมั่นใจได้เต็มที่มีดีทุกลีลาหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปสังเกตง่ายกระปุกสีน้ำเงินต้อง OMG CCC ตัดเร็วทันใจคุ้มบ้านปลอดภัยช่างยอดเป็นอันดับหนึ่งสินค้าดีมีมาตรฐานบก.ต้อง CC เท่านั้นนะครับศรีสวัสดิ์เงินติดล้อครับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้คุณได้เงินแสนง่ายๆไม่ต้องมี คนค้ำไม่ต้องโอนเล่มรับเงินแสนด่วนที่เงินติดล้อไม่ต้องง้อใคร 0880880880 ติดตามชมยก2ครับ
ผู้ชนะของมวยคู่นี้นะครับผู้ชนะของมวยคู่นี้ ยาทายาตราหมาแดงมอบให้ 50,000 บาทครับพร้อมโล่รางวัลเกียรติยศ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์นะครับ รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท122 ปอนด์ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่แรกครับ โปรแกรมนี่ ชิงกัน12 คู่ 12 รุ่นเลยครับ คู่นี้ประเดิมคู่แรกเลยครับ แชมป์ศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยหมาแดงให้ 50,000 นะครับ สำหรับผู้ชนะในนัดชิงชนะเลิศ ในนัดชิงแชมป์นะครับโอ้ยแข้งขวา
ก็แปลง่ายๆว่า ใครเป็นแชมป์นี่มีรางวัลพิเศษครับนอกเหนือจากค่าตัว อีก 50,000 บาทโดยหมาแดง แหมแต่ชอบผิวแกนะครับฝ่ายแดง เข้มดีเหลือเกินโชคนำชัยครับ
แม่ นับน็อกนี่ก็มีรางวัลพิเศษให้อีก 10,000 แต่ก็มีครับโอ้โหมีทุกอย่างครับ ทางด้านโชคนำชัยวันนี้ถือว่าเหมือนกับชกในบ้านเลยนะครับเพราะว่าค่ายมวยศิษย์จ่ากุ้งนี่อยู่ที่สามพรานใกล้ๆกับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ครับ
ก็เช้าๆเวลา วิ่งก็วิ่งมาวนแถวนี้แล้วก็วิ่งกลับไปแล้วครับหลายกิโลอยู่พอได้เหงื่อ
เรียกว่ามีความเคยชินคุ้นเคยกับพื้นที่เลยครับ
ครับ ครับ
ในขณะที่ทางด้านเพชร ดูครับ เพชรแท้ครับโอ้โหจังหวะฝีมือหลากหลายครับลูกชายของศรีคูณนราชวัฒน์ ศรีคูณนี่เป็นพี่น้องกับไกรสุวิทย์ศูนย์กีฬาหนองกี่ครับ
ก็ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้ไกรสุวิทย์นี่ไม่ต้องพูดถึงมวยฝีมือ ออกแข้ง แต่ว่าโอ้โหโชคนำชัยแกมาดุนะวันนี้คุณประสิทธิ์
ก็ต้องบี้ติดถึงตัวเลยครับเพราะว่าแชมป์นี่มีเงินรางวัลพิเศษให้ถึง 50,000 อาจารย์
โอ้โห ไม่ธรรมดามาอ้าวรอจังหวะมีไหมมาลูกนี้ออกแข้งสวนแล้วก็ได้เรื่อง นี่ครับเก็บได้ไหมโอ้โหลูกนี้ เสียววาบเลยไอ้จังหวะลอยตัวอยู่เนี่ย
หมดยกนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
สนุกนะครับใครจะลุ้นแชมป์ใครจะได้เงินพิเศษจากหมาแดงครับแต่ว่าตรงนี้หมาแดงเรามอบรางวัลเป็นทองคำหนัก1 สลึง2 เส้นให้กับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ผู้ที่ จำหน่ายนะครับก็คือร้านค้านั่นเองครับเรียนเชิญคุณโรมเจตนาเสนนะครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการขายบริษัทปอเคเมเทคจำกัดมาเป็นผู้จับสลากผู้โชคดีออกมาแล้วมาจากอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณอัศนีรวดเร็วนะครับแหมแต่ว่าร้านค้าประทับตามานี่ ตั้งเสียมพงนะครับอ่านยากนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่านย้ำอีกครั้งหนึ่งในช่วง มวยชกกันนะครับ
โชคอัพพารากอนครับโชคอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำและลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากโดยบางกอกออโต้พาร์ท WD40 ครับสุดยอดน้ำมันอเนกประสงค์จากสหรัฐอเมริการับประกันคุณภาพโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายเกี่ยวเจิ้งกูเซินเกี่ยวหนังนึกถึงกูเซินต้องเกี่ยวเจิ้ง 026882324 กาแฟวันแฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งเป็นตัวแทนจำหน่าย 029180202 กาแฟวันแฟนสูตรเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลยามองกราเสียครับทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้ออาการปวดบวมอักเสบอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยและยาน้ำมันกวางลงครับหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลงใช้สูดดมทาบางตามคอนั้นอกหยดเดียวสดชื่นติดตามชมยก3ครับ
ขอเชิญศิษย์เก่าวิทยาลัยพละศึกษาชลบุรีทุกรุ่นทุกท่านนะครับร่วมงานพบปะสังสรรค์ครบรอบ 40 ปีครับพละศึกษาชลบุรีครับวันนี้แหละครับที่สนามกีฬาวิทยาลัยครับงานเริ่มเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเอาละครับกลับไปที่บนเวที ยกที่ 3 ครับเดินทางมาถึงครึ่งทางของการแข่งขันเอาละครับ ทางด้านของโชคนำชัยเข่าในเหนียวหนึบกับบนเวทีวันนี้คู่แรกธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ ชิงแชมป์ซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ ชิง 50,000 ของ ยาฆ่าญาติตราหมาแดงครับ สักขีพยานนี่สองท่านครับ ทิดแฝดบุญเชิญเจริญผลแล้วก็คุณเชื้อชายนิลกาแล้วครับ ปังเข้าไปแข้งขวาติดมาครับโชคนำชัยถึงตัว เกาะในได้ โอ้ยซ้ายครับเฉียดไปนิดเดียวครับ เพชรแท้นั้นโอ้ยเนี่ยแข้งขวาครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับ ปังแข้งขวารับตัวอีกทีโอ้ยโชคนำชัยคืนมาครับทันควันครับ เคยแพ้มาครับ ทางด้านของเพชรแท้ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี่ฟอร์มดีวันดีคืนเลยครับชนะโชคนำชัยเสมอเมธี ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนคมเกียรติครับ ฉายแววแล้วครับ สายเลือดนี่สุดยอดครับลูกชายของศรีคูณ แข้งขวาติดมาครับโอ้ยลำตัวโชคนำชัยเกี่ กี่ยวได้ตัดล่างเอาคืนครับ ทีบ ปกตินี่ เป็นมวยเกมรุกแต่ว่าวันนี้ตั้งรับครับโดนหมัดน้ำกระจายเลยครับ ล็อกได้แล้วเพชรแท้
โอ้โห ใส่กันอย่างนี้ดุเดือด เอาละครับอย่างน้อยๆก็ขอล้างตาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกไปแล้วไงว่าฟิตซ้อมมาเต็มร้อยทั้งคู่
มวยชิงแชมป์อาจารย์เกินร้อยแน่นอนครับโชคนำชัยเข่าในเหนียวนึบแต่ว่าเพชรแท้ไม่กลัวเข่าครับในขณะที่เพชรแท้ฝีมือดีแต่โชคนำชัยวันนี้มีครบเหมือนกันครับ
นี่เห็นไหมจังหวะล็อกอยู่เลยอ้าวหมดยกที่3
ครับเคี้ยวมากินอร่อยวางจำหน่ายตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกแห่งใกล้บ้านท่านเคี้ยวเมล็ดแตงโมให้มันกินให้อร่อยต้องเมล็ดแตงโม M16 ครับคมไวทนต้องราคาบายไทยเพชรเท่านั้นครับช่างกระเบื้องช่างหินอ่อนช่างแกรนิตรู้จักดีสนใจติดต่อคุณป๊อปและคุณสุทัศน์ 0865714237 ที่โนต้าครับเครื่องยนต์ปั๊มน้ำดีเซลสุดเสียงเล็กที่สุดในประเทศไทยที่โนต้าสำหรับเกษตรกรตัวจริงติดต่อ 0899007779 แป้งขนมจีนพอทอครับคุณภาพเยี่ยมผลิตเส้นได้เยอะสั่งซื้อได้ที่ 02-903-2225 ยาหมองขาวตราลิงถือลูกพ่อครับใช้บรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายเช็ดกระยอกแมลงกัดต่อยวีเวสะเป็นหวัดคัดจมูกสูดดมได้มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่านติดตามชมยก 4ครับ
คุณสมชายพูลสวัสดิ์นะครับอธิบดีกรมสรรพสามิต เชิญทุกท่านชมการแข่งขันศึกรวมพลคนสมุยนะครับคืนนี้แหละครับที่สนามมวยชั่วคราวพลุหน้าเมือง เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมวยดังๆทั้งสิ้นครับ ไปดูต่วนเป๋ล่องใต้เจอ กับ ทางด้านของกลางปีน้อยนะครับเจอกับปานเพชรครับปานเพชรครับแล้วก็มีเมืองไทยกับกลางปีน้อยครับแล้วมวยดังๆอีกหลายต่อหลายคู่ครับ
โอ้ยบนเวทีกันลังลุ้น เพชรแท้น้ำเงินโชคนำชัยบี ล็อกคอ ในไม่สอดโอ้ยน้ำเงินน้องโบ๊ทณัฐเดชลุ้นที่มุมเอามึงเสียบไปดอกหนึ่งโดโต้
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับตอนนี้ดวลกันอยู่ที่วงในแล้วกลางเวทีด้วยครับ ดูครับโอ้ยยัดกับทางด้านของเพชรแท้โชคนำชัย ต้องถือว่าเขานี่ในนี่เป็นของเขาเลยครับแต่ตอนนี้เพชรแท้ไม่กลัวครับ
โอ้โห ศิษย์จ่ากุ้งวันนี้เหมือนกับชกในบ้านทีมมาเต็มมุม
มาเต็มพิกัดเลยครับต้องบอกว่าศึกจ้าวมวยไทยวันนี้นี่อัดคู่มวยแน่นปังเลยครับ ต่อจากโชคนำชัยเดี๋ยวจะเป็นลูกนิมิตกับสองคมแล้วก็เพชรสยามกับสายลมน้อย ทีมงานศึกเพชรยินดีครับโอ้ยโชคนำชัย
มวยคู่นี้นี่คู่เอกนี่250นอน มาชกคู่แรกวันนี้ศึกจ้าวมวยไทย โอ้ยต่อยกันมันจริงๆนี่คู่แรกวันนี้
มาหมดเลยครับที่มุม 3A ก็มาครับมาช่วยเป็นกำลังใจให้ ส่วนทางด้านมุมแดงนั้น มีทั้งตู่ตอหมอสี มีทั้งจ่ากุ้ง ยังอยู่ที่วงในครับ
โอ้ยโอ้ ย โดนดอกนี้เข้าไปนะครับเพชรแท้เอียงเลย
เนี่ยครับเคยแพ้มาตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมาเก็บความแค้นมานานหลายเดือนครับทางด้านของโชคนำชัยโอ้ยดูครับ โอ้มัดยอดเลยครับ อยู่ในช่วงท้ายๆด้วยครับช่วงท้ายๆด้วย
ไม่มีเกียร์ถอยโชคนำชัยถอยแล้วเดี๋ยวไม่เป็นมวยถอยแล้วไม่เป็นมวยต้องเดิน เบียดติดอีกโอ้โดนโต้มาทีหนึ่ง เพชรแท้ไม่เดินนะครับตั้งรับ
ผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่ว่าเนี่ยครับช่วงท้ายครับโชคนำชัยโอ้ยโดนแข้งขวาครับหมดยกที่4พักสักครู่ครับเดี๋ยว3นาทีสุดท้ายกลับมาตามต่อ
ที่ดื่มคาราบาวแดงอย่าลืมลุ้นเลข3หลักใต้ฝาคาราบาวแดงดื่มทุกวันให้โชคทุกวัน
เวเบอร์ตราตุ๊กแกครับมีเคล็ดลับดีๆสำหรับยาแนวกระเบื้องแผ่นใหญ่พร้อมกันราดำยาแนวกระเบื้องทุกครั้งบอกช่างใช้เวเบอร์คัลเลอร์สลิมจากเวเบอร์ตราตุ๊กแกครับ เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกลับมาเฮจริงแจกจริงอีกครั้งลูกค้าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคฝากก่อน30 กันยายน ที่ผ่านมานะครับเตรียมลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ฟอร์จูเนอร์10 คันกระบะวีโก้ 20 คันและมอเตอร์ไซค์200 คันรวมมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ธกส www.baac.or.th หรือ call center 025550555 ครับ
ต่อครับ3นาทีสุดท้าย รองคู่ชิงแชมป์ซุปเปอร์แบนตัมเวท122 ปอนด์ครับศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแชมป์นี่หมาแดงให้ 50,000 ครับยาฆ่าหญ้าตาหมาแดงให้ 50,000 เลยครับ อีกอึดใจเดียวอาจารย์ ตัดแข้งครับสู้กันที่วงในล้วนๆเลยครับ
มา คู่นี้ชิงแชมป์ด้วยนะชิงแชมป์นะ โชคนำชัยนี่ถอยแล้วโอกาสของเพชรแท้เหมือนกันแล้วก็ส.สมหมายในวันที่10และดำเนิน รายการนี้ก็มาดูฟ้าเป็นหนึ่งชกกับโกมิน มีนิชาวกับชัยแล้วก็ต้นเพชรกับน้องใหม่ของสมหมายในวันที่10โอ้โหลูกนี้สวย
เอาละครับฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฮึดขึ้นมาอีกครั้งห้นึ่งอาจารย์ฮึดขึ้นมาอีกครั้งทางด้านของเพชรแท้
โอ อ้าวแม่ ไม่โต้ไม่ได้นะครับเพชรนำชัยโชคนำชัยไม่โต้ไม่ได้นะ ไม่โต้ไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
เข้าได้เข้าเข็มนะครับ เอาละครับตีเล่นกองรัวครับ แข้งขวาเกี่ยวได้คืนโอ้โห ล็อกไว้โชคนำชัย เพชรแท้พลิกเข้ามาอยู่ด้านนอกเด้งตี มันยศเลยครับเปิดหัวศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ครับ ตั้งรับแล้วครับทางด้านของโชคนำชัยทีบ เพชรแท้ โอ้ย 1-2 ขวาหมัดขวานี่โดนนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าจุดสำคัญครับ ตีพลิกโอ
เอาไปเล้ยไปเลยลูกเดียวโอ้ลูกเดียวลิเกจบข่าวเลยนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัม122นะครับ ฝ่ายแดงรายนี้ก็ต้องยอมรับว่าโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้ง เพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับน้องโบ๊ทณัฐเดชวันนี้ประธานของเพชรดีนะครับเสียนาวก็มาอยู่ที่มุมด้วยแล้วก็น้องบอลนะครับคุณสุทธิพงศ์ก็มาด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอการรวมคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าคู่นี้เป็นมวยคู่ชิงแชมป์แล้วก็คะแนนนี่เป็นยกนะครับ บนเวทีครับเดี๋ยวกลับไปที่บนเวทีครับไปที่อาจารย์องค์อาจนะครับจะมีการประกาศคะแนนแล้วก็
พร้อมแล้ว
ทำพิธีมอบรางวัลมอบเข็มขัดนะครับ
ก็ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับผลการให้คะแนนก็ออกมาแล้วนะครับคู่ขี้สูสีทีเดียว คู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนในรุ่นซูเปอร์แบนทัมเวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ชิงแชมป์หมาแดงด้วยนะครับฝ่ายแดงก็คือโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้งน้ำเงินคือเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับผลการให้คะแนนออกมาปรากฏว่า กรรมการอวยพรเขียวกุ้งให้ฝ่ายแดง 49 คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน 48 คะแนน กรรมการอัศดาวุฒิพิลาวันกรรมการพิจิตรพรหมคงมีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้ง 49 ต่อ 48 คะแนนครับก็เป็นอันว่าโชคนำชัยศิษย์จ่ากุ้ง เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่ไปอย่างเอกฉันท์นะครับได้เป็นแชมป์ทั้งแชมป์อ้อมน้อยแล้วก็แชมป์หมาแดงนะครับ